ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี นะคะทุกคนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี นะคะ ก็มาเข้าได้เลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพจ้านะคะ มีทุกหวยแล้วทุกหุ้นนะคะ แล้วก็เลขเข้านะคะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หลุดน้อยนะคะ เข้าเยอะนะคะ และเทคนิคในการเล่นแต่ละคนด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาเจอกันที่ดาวโจนส์คืนนี้ต่อเลยจ้านะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษกันก่อนของวันที่ สิบแปด นะ เราจะให้ทุกคนนะคะเด่นนะคะ คือ สี่ แล้วก็แปดนะคะ สี่กับแปดนี้ให้ทุกคนนะคะทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง และถ้าใครอยากตัดตัวน้อยลงนะคะ ก็ให้รูดตัวเดียวนะคะ แล้วก็เอามาวินตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนจะชอบสี่หรือชอบเลขแปดนะคะ ให้เอามาวินกับตัวนี้เป็นหลักนะคะ ทุกคน แล้วตัวเจาะนะคะ เจาะให้เป็นนะคะ สองสาม สองสี่ สองห้า นะคะ สามสี่ สามห้า สี่ห้า นะคะ ตัวนี้เลขสามตัวตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปที่กันต่อเลยนะคะ ก็คือฮานอยปกติเด้อ ฮานอยปกติของวันที่ สิบแปด นะคะ เราจะให้ทุกคนเด่น แปด กับหนึ่งนะคะ แปด กับหนึ่งนี้ให้ทุกคนจับมัดกันเหมือนเดิมนะคะ ทำการจับมัดกันเหมือนเดิมและคัดตัวเลขที่ทุกคนชอบออกไปเสี่ยงโชคนะคะ หรือวินตัวเดียวได้เลยจ้า แต่อย่าลืมนะ ถ้าวินตัวเดียวให้ทุกคนวินชุดนี้นะคะ แล้วเลขเจาะให้เป็นนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์แปด สามแปด หนึ่งแปด หนึ่งสาม นะคะ เลขสามตัวให้เป็นดังนี้เลยจ้า ต่อมานะคะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ วันที่ สิบแปด นะคะ ให้เด่นเป็น หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง สอง นี้ให้ทุกคนมาจับวินตัวนี้ให้หมดนะคะ หรือเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ และเอามาจับวินตัวนี้นะคะ ชุดเจาะนะจ๊ะ ให้เป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง เก้า แปด เก้า นะคะ เลขสามตัวให้เป็น หนึ่ง สอง แปด สอง แปด เก้า นะคะ และคืนนี้นะคะ ดาวโจนส์ทุกคนเด็ดมากๆเลยนะคะ และถ้าใครที่อยากจะได้ชุดเต็มชุดเน้นนะคะ เข้ามาห้อง วี ไอ พี เลยนะคะ โปรโมชั่น สองร้อย เก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพเลยนะคะ ตอนนี้นะคะรับไม่กี่ท่านนะคะ ห้องใหญ่นะ พอห้องใหญ่เต็มแล้วเดี๋ยวจะรับห้องเล็กต่อนะคะ ทุกคนห้องเล็กก็มีนะคะ ถ้าใครอยากมาก็ มาได้เลยทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า ทุกคนจ้า